안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลยบอสจาก Out Loud หรือว่าบอสจาก We Out Loud นั่นเองนะครับลิซ่าของเรานั่นเอง ตอนนี้ลง ไอ จี นะครับหลุยส์วิตตองทั้งตัวหลุยส์วิตตองทั้งใจกันไปเลย ลุคนี้คือแบบว่าไวบ์สาวอินเตอร์มาก บ้านก็สวยนะครับลิซ่าก็สวยชุดก็สวยทุกอย่างคือแบบว่าแข่งกันสวยไปหมด แต่ว่าขอให้ลิซ่าชนะไปละกันหลุยส์วิตตองที่ลิซ่าใส่เนี่ยมีทั้งเสื้อกระเป๋ารองเท้านะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นหลุยส์วิตตอง lover เนี่ยเห็นแล้วจะต้องกรี๊ดแตก เป็นการถ่ายแบบเล่นๆ แต่ขายจริงจังขายฉ่ำซะด้วย น่าจะเป็นที่พักที่ลิซ่าเนี่ยไปพักตอนไปเที่ยวโคเชล่านะครับ น่าจะยังไม่ใช่บ้านที่ลิซ่าซื้อใหม่ แต่ว่าหลุยส์วิตตองที่ลิซ่าใส่นั้นคือแบบจึ้งตะโกนมากทั้งเสื้อแจ็คเก็ตหนังนะครับ กระเป๋าสี all black แล้วก็รองเท้านะครับที่เก๋มากๆ มีความแฟชั่นสุดๆลิซ่า create look all black นี้มาได้เป็นอย่างดีเลย แข่งกันสวยกับวิวมากๆ แต่ลิซ่าชนะไปนะครับ อีกหนึ่งลุคก็เป็นลุคตอนกลางคืนบ้าง ลุคนี้ลิซ่าใส่ไปเที่ยวโคเชล่าด้วยนะครับ แจ็คเก็ตกับเสื้อยืด crop กางเกงยีน กระเป๋าหลุยแล้วก็สร้อยคอนะครับที่ลิซ่าซื้อมาจากโคมฮาร์ด finish ลุคนี้ด้วยหมวกจาก Loud Official ตอนนี้ไลค์พุ่งแบบรัวๆเลยทุกคนตามไปกดกันได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับลิซ่ามาจากฝั่งเกาหลี แม่เกาเลยเขาพูดถึงหุ่นลิซ่ากันในตอนนี้ว่าลิซ่านั้นมีหุ่นที่เปลี่ยนไปจากเดิม บางคนชอบมากนะครับบอกว่าไม่คิดว่าสาวเอเชียอย่างเราๆเนี่ยจะมีหุ่นแบบนี้ได้แต่ลิซ่าทำให้เห็นแล้ว ว่าการที่จะมีหุ่นแบบตัวแม่สายฝออินเตอร์นั้นก็สามารถทำได้ และก็มีที่บอกว่าลิซ่าเนี่ยหุ่นดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ได้ผอมจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้อวบขนาดนั้นเป็นความพอดิบพอดีที่เห็นแล้วน่าอิจฉา บางก็บอกว่าสะโพกของลิซ่าเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย จากโคเชล่าว่าปังแล้ว ปีนี้ที่ไปเที่ยวเฉยๆเนี่ยกลับเห็นว่าลิซ่าหุ่นเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมใส่กางเกงยีนแล้วสวยมาก แต่ว่าก็ยังมีคนโจมตีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ทั้งบอกว่าลิซ่านะดูอ้วนขึ้นกว่าเดิม บางคนก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยหุ่นผิดแปลกไปจากไอดอล k-pop เธอคงจะไม่สนใจในวงการ k-pop แล้วแม่ก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ค่อยดูแลตัวเองหรือเปล่าช่วงนี้ทำไมปล่อยให้ตัวเองดูอ้วนขึ้น ดูมีน้ำมีนวลแปลกๆ แต่ใดๆเราว่าลิซ่าเนี่ยหุ่นดีจริงนะครับ นี่แหละคือหุ่นที่แบบสุขภาพดีมาก เพราะลิซ่าเนี่ยทั้งดูแลตัวเองออกกำลังกายตั้งใจที่จะปั้นหุ่นนะครับ และก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการไม่หยุดพัฒนาของลิซ่าเนี่ยทำให้ได้หุ่นปังๆจึ้งๆนี้มา ต่อให้ชาวเกาบางส่วนจะไม่ชอบ แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยชอบฉ่ำนะครับ ใครชอบหุ่นลิซ่าในตอนนี้กันบ้าง คอมเมนต์มากันได้เลย คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วย สวัสดีครับ